ผ่าราชาฤกษ์ทักษิณกลับไทยวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมใช้ชะตา อุ๊งอิ๊ง เป็นเดิมพัน เรียกว่ากำลังเป็นที่จับตากับประเด็น ทักษิณชินวัตรกลับไทยในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม โดยทางอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรเป็นผู้โพสต์สตอรี่บอกข่าวการกลับมาไทยของคุณพ่อเธอในครั้งนี้ ล่าสุดมีรายงานจากทาง เนชั่นทีวี ถึงฤกษ์กลับไทยของนายทักษิณจากคำทำนายของซินแสเข่ง อ.ชนทัศน์ฤทัยผ่องผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์และนักพยากรณ์แห่งประเทศไทย ระบุว่า ในทางโหราศาสตร์จีนเมื่อดูจากวันเกิดคุณทักษิณวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ตามฤกษ์ยามวันที่คุณทักษิณเลือกกลับทั้งกำหนดการเดิมวันที่ สิบ สิงหาคมหรือจะเป็นกำหนดการล่าสุดวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม นี้เป็นวันราชาฤกษ์ทั้งคู่ซึ่งถือว่าเป็นวันดีแต่ในขณะเดียวกันต้องดูเดือนและปีศาสตราจารย์ประกอบด้วย โดยเมื่อเทียบกับเดือนและปีพ.ศ.แล้วการใช้ฤกษ์กลับวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนั้นไม่ได้ส่งผลให้ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร แต่จะก่อให้เกิดการปะทะปัญหาวุ่นวายสับสนสร้างความวุ่นวายกับบ้านเมืองประกอบกับช่วงเดือนสิงหาคม เป็นดวงปะทะกับอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรสร้างความเป็นศัตรู ดังนั้นการเดินทางครั้งนี้มีผลดีต่อดวงนายทักษิณจริงแต่ไม่ส่งผลให้ประสบผลสำเร็จและอาจจะกระทบต่อดวงอุ๊งอิ๊งแพทองธาร ให้เกิดความวุ่นวายและเกิดการปะทะสำหรับราชาฤกษ์นั้นแปลได้ว่าผู้มีบุญบารมีสูงส่งมีอำนาจวาสนา เหมาะสำหรับงานราชการพิธีกับคนหมู่มากระดับประเทศหรือการเข้าหาเจ้านายผู้ใหญ่ก็ได้ และงานมงคลทั้งหลากหลาย